อย่างนั้นอาจารย์น้องจระเข้จ้า ม้วนหางให้สวยๆนะจ้า เฮ้ยนี่เนี่ย
ดูเคดูเค
จ้าจัดไปเลยคุณหมอเอ้ยเฮ้ย นี่เนี่ย แหม โอ้ยพอบอกง่ายหน่อยเล่นใหญ่เลยนะโอ้ย แม่ ด้านหลังเรียบร้อยครับมาจัดด้านหน้ากันหน่อยหนึ่งเนาะ แข้งขาหน้าก็เหยียดให้สวยๆเซมแข้งขาหลังเด้อคุณหมอเอ้ย จ้า แม่ หนุกใหญ่นะหนุกเนาะหนุกนาน <laughs> ไม่เอา จ้างก็ไม่เอา ครับจัดที่จัดทางได้ครับเตรียมพบและชมครับจูบปากจระเข้โชว์ครับหรือว่าเมาถูเมาปากต่อปาก ระหว่างปากคุณหมอสิงห์นองนางกับปากน้องจระเข้ใครจะไวกว่ากันนะครับเตรียมพบและชมครับ เล็งแล้วครับแลกันแล้วปากต่อปาก เอาแบบจวบๆเลยเนาะ
จะจูบปาก จูบปากคนละตัว
ทำอะไรคุณหมอ ฮะ
จะจูบแล้ว
จะจูบอะไรแบบนั้นแล้ว
อย่างนี้แหละปลอดภัย
โอ้โหเล่นซะอย่างนั้น ไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่เอาในท่านี้เนี่ย
เนี่ย
อย่างนั้นแหละจ้าคุณหมอ แหมเล่นประคองสนิ่มนวลอย่างนั้น ไม่หายแล้วก็ขาคุณหมอ ไม่ใช่ขาผมนี่ หายก็ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> เอาใหม่นะคุณหมอนะ น้องจระเข้กับช่างเลือกเกินครับ พอคุณหมอเขาเชยคางหน่อยเดียวครับเคิร์มจะเยอะไหมเขาจูบที่ท่าเดียวนะน้องจระเข้ของเรา เอาใหม่นะครับคุณหมอเอาใหม่นะ เอาในท่านี้นะ นี่แหละ เอาแบบตรงๆเอาแบบจวบๆ ครับตามหลักครับในสวนในฟาร์มครับ ในท่าจูบปากโชว์ครับทางคุณหมอของเราจะวิ่งสไลด์ปูดเข้ามาแล้วมาจูบที่ปากน้องจระเข้แต่วันนี้พื้นที่ของเราไม่พอครับ เดี๋ยวจะจูบให้ดูชมแค่พอสังเขปเนาะ ครับเล็งแล้วแลแล้วครับเต็มพบและชมครับจูบปากจระเข้โชว์ครับ เอาแบบตรงๆเด้อเอาแบบจวบๆแบบนิ่มนวลแบบเมื่อกี้ไม่เอาเด้อน้องจระเข้ชอบซาดิสนะคุณหมอนะ อันนั้นแหละเอาในท่านี้แหละ เล็งแล้วครับแล้วครับเตรียมพบและชมครับจูบปากจระเข้จวบเข้าไปแล้วครับจวบใหญ่ๆ เป็นไงบ้างคุณหมอ รสชาติล่ะ
โอ้ยอย่างนี้
อย่างนี้เลยเนาะ ครับขอบคุณมากครับเสียงปรบไม้ปรบมือครับ